ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับคนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศยามเย็นครับ ยามเย็นวันนี้พายุฝนมานะครับ มาตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ตกหมดคืนเลยครับ ตอนเช้ามาน้ำท่วมอีก ในทุ่งน้ำเจิงนองเลย นาใครกำลังไถหว่านกำลังดำเนาะครับ วันนี้พามาดูบรรยากาศยามเย็นครับท้องฟ้าโปร่งๆสวยนี่อยู่บนดาดฟ้าครับ อยู่บนดาดฟ้าบ้านพี่สาวนะครับ ไอเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูตรงไหนที่ว่ามีเห็ด ผมเคยเก็บได้ทุกปีทุกปีมันสองปีแล้วเห็ดมันไม่ออกนี่ดูบรรยากาศครับ นี่แหละครับ คนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎนะครับ วิถีชุมชนคนบ้านเพชรนะใครคิดถึงบ้านเนาะอ่าขึ้นมาดูนะครับ นี่มะม่วง มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ที่ปลูกไว้เนาะเดี๋ยวเราผมจะพาลงไปดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างว่ามีอะไรเนาะนี่เดี๋ยวจะพามาดูอากาศก็จะครึมๆหน่อยนึงนี่ฝนมันจะตกอีกแล้วนี่นะครับ จะตกอีก มันก็จะเป็นบรรยากาศครึมๆแบบนี้แหละเนาะนี่ตรงนี้เคยขึ้นครับขนุนลูกใหญ่ๆครับ มีอยู่ต้นหนึ่งครับนะครับ นี่มันจะเคยขึ้นบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้เห็ดปวก เห็ดโคนนั่นแหละครับเขาเรียกนะครับ ปีนี้จักจะขึ้นไม่ขึ้นเนาะเข้ามาด้านในฝนตกเมื่อคืนนี่ดูมะม่วงหล่นหล่นเต็มเลยแกเอ้ยนี่ถ้าลูกใหญ่ๆกำลังกินเลยนะครับนี่ครับต้นไม้งามๆครับนี่ก็บรรยากาศในสวนแหละครับ นี่ แล้วก็บริเวณนี่ใต้ต้นนี่นี่ ตรงนี้ครับนี่มันเคยขึ้นเป็นทิวเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันเคยขึ้นเป็นทิวเดี๋ยวจะดูปีนี้ครับว่ามันจะขึ้นไหมนี่ตรงนี้เห็ดปวก ถ้ามันขึ้นแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูเลยนะบริเวณนี้เลยครับนี่เนาะแล้วก็จะเข้าไปนี่ออกไปเนาะครับ เป็นต้นกระท้อนป่าตาบ้านนี่ปลูกต้นไม้หลายชอบนี่ปลงครับ จันผานะครับนี่พุทธาสามรสปลูกติดกันไว้ครับไอ้มะม่วงมันก็แสดกันนะครับ มันปลูกติดติดเนาะครับ ออกไป นี่แหละครับบรรยากาศ ยามเย็นๆในบ้านเพชรตำบลบ้านเพชรอำเภอบำเหน็จนรงค์ของเรานี่แหละครับ เนาะครับ มันก็จะเป็นบรรยากาศ เนี่ยถ้าฝนครึ้มมามันจะเป็นแบบนี้แหละครับนี่จะอากาศแบบนี้ครึ้มๆอากาศดีครับ มองไปรอบๆเดี๋ยวจะพาออกไปดูถนนนี่ นะครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายในบ้านก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะพาออกไปข้างนอกอยู่ นะครับ เดี๋ยวไปข้างนอก วันโควิดนี่มันออกไปไหนไม่ได้ตลาดก็ปิดหลายที่ตลาดสดปิดหมดทุกที่เลยครับตลาดสด นะครับ เพราะว่าตลาดวันที่ยี่สิบเนาะครับ ปิดวันพฤหัสพุธเสาร์บ้านเพชรเองนี่ปิดหมดเลยครับ นะครับ นี่บรรยากาศ รอบๆนี่ทิศตะวันตกครับ มองไม่เห็นแล้วครับเห็นแต่ท้องฟ้าเนาะ ครับ บรรยากาศเย็นดี ครับ อยู่บ้านนอนนั่งกินข้าว นอนอยู่บ้านพักผ่อนกลับมาจากทำงานเนาะ นั่งดูคลิป สวยๆครับ ร้านก็จะปิดแล้วครับไม่มีคนครับขายไม่ดี โควิดขายไม่ดีจริงๆครับ นี่ก็บรรยากาศสี่แยกเนาะครับ ออกมา ครับ ร้านนี้ ร้านนี้ก็ขายแกงครับมีร้านแกงนี่ร้านแกงตอนเย็นนี่ใกล้จะหมดแล้วเหลือแต่ห่อหมกแล้วว่าเหลือแต่ซึ้ง <laughs> ออกมาด้านนี้ครับนี่ก็เป็นสี่แยกครับ ก็จะมีคลิปดีๆมาฝากกันเนาะ เราฝากติดตามกันไปเรื่อยๆกดเข้าไปดูครับว่ามีอะไรบรรยากาศดีๆบรรยากาศภายใน ตำบลบ้านเพชรเรานี่แหละครับ ร้านค้าขายไม่ดีครับเงียบ ครับ ก๋วยเตี๋ยวมืดวันก็ยังขายไม่ได้ ครับ เงียบ ครับ นี่ภายในบ้าน เงียบจริงๆครับเงียบเงียบเงียบ ครับ เนาะรู้จักกันไว้เขาอาหาร ครับ ผมเป็นคนชอบต้นไม้นี่ดู ครับ ต้นไม้ก็จะมาก ปลูกรอบๆบ้าน แต่ว่าพื้นที่มันก็จะแฉะแต่ว่าไม่ได้เทปูนครับ ครับออกมานะครับบริเวณบ้าน ครับ บรรยากาศจะสวยครับสวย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 ในบ้านนี่ก็เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ปลูกสารพัด มีต้นไม้หลายชนิด เนาะครับ เดี๋ยวไปดูหลังบ้านครับเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน ปลูกเงาะไว้พร้อมครับดูจะได้กินไหมเอ้า ใครติดตามผมนี่เอาได้กินเงาะแท้ๆอีกสิบปีว่าซะ <laughs> อีกสิบปีได้กิน นี่บำรุงกันอย่างดี ดูเงาะผมก่อนนี่ เงาะ มันจะได้กินไหมใช่ไหมอืม นี่เงาะ ครับ ฟังนี่ นี่ยาขึ้นแล้วนี่ฝนตกไม่กี่ทียาขึ้นแล้วต้องหาคนมาทำแล้วนี่ที่ได้ทำเองเลย ที่ได้ถากยาถางยาเองเลยนะครับ เนาะ ครับ เข้ามาชมคลิปสวยๆดูบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านทุ่งครับ ดูบรรยากาศที่ เออเป็นธรรมชาติเพราะว่างั้นดูธรรมชาติธรรมชาติ คนที่รักธรรมชาติ ดูสวยๆในตำบลบ้านเพชรเองนี่แหละบางคนไปอยู่กรุงเทพเนาะไม่ได้ดูดอก อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้ช่วงโควิด เขาไม่ให้ออกไปไหนกักตัว ครับ ออกไปไหนก็ไม่ได้ นี่ต้นกระทงเงินกระทงทองครับ อยู่ปลูกอยู่หน้าบ้าน อยู่กับบัว เนาะ พระอาทิตย์ตกดินก็มองไม่เห็น ครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ ยามเช้าเอ้ยยามเย็น ยามเย็นแหมยามเช้านี่เคยถ่ายแต่ตอนเช้าเดี๋ยวจะพูดแต่ตอนเช้าอย่างเดียวเนาะ <laughs> เอาทุกคนสบายดีเนาะครับเออป้องกันตัวเองเด้อใส่แมส ป้องกันตัวเอง ครับน้ำมะนาวน้ำชาครับชงก็น้ำร้อนเด้อกิน ไม่ให้ ขัดจมูก แล้วกินแล้วจมูกโล่งสบายครับ สบายท้องตอนเช้าด้วยเวลาถ่ายป้องกันโควิดครับ สูตรมาจากเวียดนามเขาบอกมา ก็ลองดูครับลองดูลองดูลองดู นะครับบรรยากาศในร้านตอนนี้ ตอนเย็นนะครับเด้อ ขายไม่ดีดอกแกดูเถอะไม่มีคนจักคน <laughs> ถึงมีเวลาออกมาถ่ายให้หมู่แกดูกันนี่ดิ เอ้ยเนาะอยากจะมีคุณอะ ขายไม่หยุดไม่หย่อนขายจน เหนื่อยจนล้าเนาะ นี่แหละครับ บ้านผมอยู่ตรงนี้แล้วพิกัดตรงนี้ใครอยากมามาเด้อ เข้ามาเข้ามา ครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ครับพบกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาออกไปดูคลิปสวยๆพบกันใหม่นะครับวันนี้ช่วงเย็นครับ กับบรรยากาศเย็นๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ก็จบคลิปกันไปด้วยเท่านี้นะครับ กับคนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎสวัสดีครับ